สวัสดีนักเรียน ทุกคนนะครับ อันนี้ครูจะมาสอนวิธีการทำข้อสอบนะครับ หรือว่าบททดสอบหรือว่าแบบฝึกหัดนะครับ ที่คุณครูแต่ละรายวิชานะครับ ได้ใส่ไว้ในระบบนะครับ อันนี้ได้ให้เรามาที่บทเรียนนะครับ พอมาเข้าคลิกไปที่ในบทเรียนแล้วเนี่ยก็จะมีข้อสอบในแต่ละบทเรียนนะครับ หรือว่าในแต่ละหน่วย ที่อาจารย์ประจำวิชาได้ใส่เข้าไปนะครับ พอเรามาถึงข้อสอบแล้วเนี่ยจะมีคำว่า start test นะครับ มีคำว่า start test ก็ให้เรากดคำว่า start test ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดแล้วมันจะมีข้อสอบนะครับ ข้อสอบจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือการทำแบบ ทุกหน้าครับ มีแบบว่า 1 ข้อ 1 หน้านะครับ กับแบบที่ 2 ก็คือแบบ ข้อสอบใน 1 หน้าเนี่ยมีทุกข้อเลยนะครับ อันนี้คือข้อสอบแบบ 1 ข้อ 1 หน้านะครับ เรากดเลือกแล้วกดคำว่า next question ไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้ นะครับ แบบนี้ก็สามารถกดย้อนหลังกลับไปได้นะครับ นี่กดย้อนหลังกลับไปได้ ข้อสอบก็จะถูกบันทึกว่าครับว่านี่คือข้อที่ 1 ลองสังเกตตรงนี้ครับว่าจะมีรูปแผ่นดิสสีน้ำเงินอยู่นะครับ เวลาเราทำนะครับ กดเซฟเห็นไหมครับ จะมีรูปดิสสีน้ำเงินอยู่ หมายความว่าข้อสอบเนี่ย สำเร็จนะครับ เลือกข้อนี้สำเร็จแล้วก็ทำถูกต้องนะครับ ต่อไปเราเลือกข้อต่อไปนะครับ เรากด next เห็นไหมครับ ก็จะมีลูกดิสขึ้นมาแบบนี้ครับ แสดงว่า ข้อนี้หรือว่าแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบอันเนี้ยทำงานได้สำเร็จนะครับ แต่ถ้าเรากดเลือกไปสักข้อหนึ่งแล้วนะครับ เรากด next นะครับ มันขึ้นคำว่า error หรือเป็นดิสสีแดงหรืออื่นๆนะครับ ให้เราทำการ ออกจากเว็บนะครับ แล้วก็เข้าใหม่นะครับ หรือว่าออกจากระบบแล้วเข้าใหม่ หรือว่าลองเช็คอินเทอร์เน็ตตัวเองดูนะครับว่า อินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยปกติหรือเปล่าหรือว่าไม่ปกตินะครับ ให้เราออกแล้วเข้าใหม่ครับ เราก็จะสามารถทำข้อสอบต่อไปได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมานั่งทำใหม่ นะครับ อันนี้ลองแล้วนะครับ ลองกด next อีกทีหนึ่งครับเห็นไหมใช้ได้แล้ว พอทำไปจนถึงข้อสุดท้ายนะครับ ให้เรากดคำว่า end test นะครับ ก็จะเป็นการทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำแบบทดสอบนะครับ